ช่วงที่ 3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะบัวพาทุกท่านมายังวัดรางม่วงเจริญผลตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ ด้วยวันนี้เรามีโครงการดีๆค่ะ โดยผู้ใหญ่ใจดี มีคุณประชาเตชะการุณ คุณจิรพงษ์ลิ้มสมบูรณ์ แล้วก็คุณชัชวาลไพรรัศมีภูลกุลค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ท่านค่ะมาร่วมโครงการดีๆ ของท่านเจ้าอาวาสนั่นคือโครงการด้วยรักและห่วงใย ซึ่งโครงการนี้นะคะเราก็จะนำของอุปโภคบริโภค แล้วก็เครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะ มามอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้ยากไร้ รวมจำนวน 250 ครอบครัวค่ะ และภาพบรรยากาศในการที่ทำความดีในวันนี้ค่ะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดรางม่วงเจริญผลอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ ครับพระอาจารย์ครับวันนี้ในโครงการด้วยรักและห่วงใยที่พระอาจารย์มามอบของเนี่ยให้กับผู้ป่วยติดเตียง 250 ครอบครัวเนี่ยวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงไหมครับพระอาจารย์ครับ
ก็ วันนี้ก็มีความรู้สึกว่า มีความปลาบปลื้มและก็ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาส ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงยากไร้และก็พิการ เป็นครั้งที่ 3 ที่ได้จัดทำขึ้นในโครงการด้วยรักและห่วงใย โดย ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ทางวัดรางม่วงเจริญผลก็ได้รับเกียรติได้รับความเมตตาจากท่าน ประชา เตชะการุณ แล้วก็ท่าน จิรพงษ์ ลิ้มสมบูรณ์ประกอบด้วย ท่านชัชวาลไพรัศมีภูลกุลที่ เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ได้ให้ความเมตตาเกื้อกูลสนับสนุนจัดกิจกรรมโครงการด้วยรักและห่วงใย ในครั้งนี้ ก็ขอ อนุโมทนาในบุญกุศล ที่ท่านทั้งสามได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและก็พิการยากไร้ในโครงการด้วยรักและห่วงใยของ วัดรางม่วงเจริญผลและที่ขาดไม่ได้คือคุณ ชัชวาลเผ่าสวัสดิ์และก็พันเอกหญิงบัวบุษบายุคนอดิศัยซึ่งเป็นสะพานบุญในการจัดการในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขอ ความ สุขความเจริญ จงมีแต่บรรดาผู้ มีความเมตตาอนุเคราะห์ทั้งหลายทุกท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ อาตมาในฐานะเจ้าวาดเจ้าของโครงการด้วยรักและห่วงใย ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านทั้งหลายให้ความเมตตาต่อ พี่น้องชาวบ้านหรือผู้ป่วยที่ยากไร้ ด้วยกันทุกๆคนในฐานะเป็นตัวแทนก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณในความเมตตาไว้ณโอกาสนี้ ก็ขอเจริญพร
ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบภาพอันปลื้มปิติในวันนี้ครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณ พระปิฎกโกศล ท่านเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี ท่านเจ้าวาด วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม กราบนมัสการ ท่านพระครูสังฆรักษ์วิชัย วิสุทธิสาโรท่านเจ้าวาดวัดรางม่วงเจริญผล และพระเถรานุเถระทุกรูป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมนายวิรัต พึ่งโพทองปลัดเทศบาลเมืองจอมพล ด้วยทางวัดรางม่วงเจริญผล ได้จัดกิจกรรม โครงการด้วยรักและห่วงใยครั้งที่ 3 ในวันนี้ ได้จัดให้มีการแจกถุงยางชีพแก่ผู้ป่วยติดเตียง โดยได้รับความอนุเคราะห์จาก คุณประชา เตชะการุณ คุณจิรพงษ์ลิ้มสมบูรณ์ คุณชัชวาลไพรัศมีภูลกุล คุณชัชวาลเผ่าสวัสดิ์ และพันเอกหญิงบัวบุษบายุคนอดิศัย ทางททบ.5 นายกเทศมนตรีเมืองจอมพล เทศบาลเมืองจอมพล นายกเทศมนตรีตำบลจอมบึง เทศบาลตำบลจอมบึง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลจอมบึง ทางวัดรางม่วงเจริญผลที่ให้มีกิจกรรม ในวันนี้ขึ้น เนื่องจากเป็นการงานด้านสาธารณสงเคราะห์ เพื่อช่วยเหลือพี่น้อง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และผู้ยากไร้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว จึงขอนิมนต์ท่านเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี กล่าวเปิดงานสืบต่อไป ของกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ในส่วนของงาน ที่ได้จัดให้มีขึ้นในวันนี้ ถือว่าเป็นความคิดริเริ่มที่ดี เป็นความ อนุเคราะห์เกื้อกูล จากท่าน ผู้มีจิตศรัทธาอย่างท่านประชาเตชะการุณเป็นต้น จึงได้เกิดกิจกรรมที่สำคัญอันนี้ เพราะมาเห็นความสำคัญว่า ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่ เป็นเรียกว่าส่วนที่ ด้อยโอกาส เป็น ผู้ที่ได้รับความ ลำบากเดือดร้อน อาตมาเชื่อว่าเบื้องหลังท่านก็ต้อง อยู่กับ การดูแลการอนุเคราะห์การ คอยปฏิบัติคนที่ กำลังป่วยอยู่ นะอาจจะเป็นญาติที่เป็นที่รักอาจจะเป็นบุพการีที่มี บุญคุณต่อท่าน นะ ก็ขอให้กำลังใจว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อท่านทำแล้วเนี่ยเป็นบุญที่สำคัญด้วย ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีกตัญญู รู้คุณผู้มีพระคุณต่อเรา
ผมขอกล่าวสั้นๆนะ ว่าเพราะว่าทางคณะจัดการได้พูดออกไปทั้งหมดละ น่าจะครบในโครงการ เพียงแต่ว่า ผมเองผม ได้ร่วมกับทาง กลุ่มของอาจารย์ชัชวาล กับคณะ ทำเรื่องกิจกรรมพวกนี้มานานหลายปีแล้ว เราก็มุ่งที่จะกระจายความช่วยเหลือ เท่าที่กำลังทรัพย์กำลังที่เราจะมีให้ กับทุกท่าน มันเป็นความภูมิใจของกลุ่มพวกผม ที่มีโอกาสที่จะมา ได้มีการเจือจาง ในสิ่งที่ ทุกท่านต้องการ อาจจะไม่มาก แต่ก็คงจะช่วย พยุง บรรเทาภาระของท่านไปได้บ้าง ผมขอ ขอบคุณครับทุกท่านที่มาในงานรวมทั้งฝ่ายจัดการด้วยครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาพบกับคุณป้าแก่นค่ะ ป้าแก่นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ทราบว่ามาครั้งแรก ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจจ้ะ ดีใจมากเลย
แล้วที่บ้านคุณป้าอยู่กี่คนคะ
<laughs> คนเดียว
คุณป้าอยู่คนเดียวเลยเหรอ
นะ
เอาอายุอยู่คนเดียวแล้วอายุเท่าไหร่ละคะ
85 86แล้วมั้ง
อ๋อประมาณ85หรือ86อ่ะแล้วทุกวันนี้กินอยู่ใครดูแลคะ
ทำเอง
ค่ะก็นี่เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเรามาพบกับคุณป้าสินกันนิดนึงนะคะ ว่าคุณป้าสินเนี่ยเขามาวันนี้เขามีความรู้สึกยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้านี่เรียกว่าได้รับความช่วยเหลือจากโครงการด้วยรักและห่วงใยของท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมานานหรือยังคะ
3 ปีนี่แล้ว
โอ้
เออ
ได้มาแสดงว่าอยู่ในโครงการใน 3 ปีแล้วค่ะ
นี่
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจที่ว่าช่วยเหลือคนพิการมั่งอะไรมั่งเงี้ยป้าก็ดีใจจะทางเนี้ยช่วยทางวัดนี่เขาช่วยมั่งก็ดี
ค่ะ
เออ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
74ค่ะ
โอ้ คุณยายอายุ 74 ยังเป็นหลักของครอบครัวค่ะ แต่ก็โอเคนี่ก็คือหนึ่งในผู้ที่ได้อยู่โครงการด้วยรักและห่วงใยนะคะ ของท่านเจ้าวาดวัดรางม่วงเจริญผลค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาฟังอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณป้าเกื้อค่ะ ซึ่งก็เข้าร่วมมารับของในวันนี้ด้วยค่ะ ความรู้สึกของป้าเกื้อเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ดีใจทางวัดแจกของ
ค่ะ
ช่วยเหลือคนจน ได้เยอะ แล้วก็ของคนพิการก็ยังช่วยได้อีก
อยากให้โครงการนี้ไปเรื่อยๆไหมคะ
อยากให้โครงการนี้ไปเรื่อยๆ ช่วยเหลือคนจน
ค่ะ
ไปนานๆ บางคนก็ไม่มีจะกินน่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกความรู้สึกของคุณป้านะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ แล้วก็ท่านเจ้าวาดวัดรางม่วงเจริญผลค่ะสำหรับโครงการด้วยรักและห่วงใยค่ะ
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป